สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้โอกะอยู่ที่โคกหนองนายายปองจ้า โอพามาเลาะเบิ่งกล้วยใหญ่จ้า กล้วยหอมใหญ่ เบิ่งติล่ะค่ะ เครือใหญ่ๆ โอ้ยหน่วยก็ใหญ่จ้า เบิ่งเอา พู้นนะ นี่ล่ะจ้าก็เป็นบรรยากาศภายในสวนเนาะจ้า มาจ้าเข้ามาเบิ่งโอสิพาเข้ามาเบิ่งว่าในสวนเพิ่นปลูกอิหยังไว้แหน่จ้า เนี่ยอันนี้ก็กล้วยเครือใหญ่จ้ะ อันนี้ก็ใหญ่อยู่เดะค่ะ เครือนี้จ้ะ สังเกตได้ว่าหน้าคนพากย์ใหญ่กว่าเครือกล้วยเนาะค่ะ <laughs> จ้า เข้ามาด้านในเนาะค่ะก็สิเป็นบริเวณต้นกล้วยจ้า เพราะว่าโซนนี้อีพ่อเลาก็ปลูกเป็นต้นกล้วยไว้เนาะค่ะ อันใดที่ปลูกได้กินเลาก็ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินเนาะจ้า โอ้ย ออนซอนค่ะ เบิ่งเอาเด้อหมู่เจ้า ค่ะ กล้วยเครือนี้ก็ใหญ่จ้ะ กล้วยหอมจ้ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนเด้อจ้า เข้ามาด้านในก็สิมีแต่เครือกล้วยล่ะจ้า เพราะว่าโซนนี้เพิ่นลงเป็นต้นกล้วยไว้เนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากรู้ว่าในโคกหนองนายายปองนี่มีหยังอีกน้อ ปลูกหยังไว้อยู่ไว้กินอีกน้อ โอฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าโอสิมาลงให้เบิ่งอีกจ้า เพิ่นเป็นผู้ปลูก เราเป็นผู้เลาะจ้า